หน่อไม้น้อยเดียว
ห้ามห้าม
ผักคากับ
มาดูสายแดกเอิ้น
ผักคากับใส่บดซองก็ได้ สวัสดีพี่น้อง
ไปสบายดีไหม
มาผายหงางาก
ทุยาเฮ็ด
น่าน ข่อยสิกัดมือเพิ่น
มาอย่าเฮ็ดนั่นนะ
เอาลงมาอย่างน่ะ
ว่าเด้นี่ใช้แมวหน่อยนี่นะ
อืมทำพ่อแม่มันฮะ งากงากอยู่ฮะ
มันได้ขึ้นตัวเดียว
มันขาดเป็นตัวเดียว
น่ะ ไปแม่เอาไปส่งมันแม่
ไอ้ลูกส่งมาได้ ส่งมันก่อน
แล้วจะเอาลูกมันลงมาน่ะบ่
ให้มันไปกินนมก่อนลูก มันกินนมก่อนนะ
นี่นะแม่มันหายหาอยู่นี่ โอ้ย
เบิร์ดกินนมก่อนลูก
ไก่เอ้ยมึงดูแม่มันหายหาอยู่นี่ สวัสดีพี่น้อง ฮอบ่แล้วสำแป้งได้ยากะ ทางนี้อยากกินข้าวถาน้ำยานางพะนะ
ห่วย
ผมบอกเอาลงมาส่งให้เขาจะก่อน
ป้าสั่งอยู่น้ำยาฮะเอาจักได้ได้แล้วอะ สั่งก็สั่งกระเทินยาก็ยาบ่มีผัวบัดนี้ผัดผู้ลุงผู้อยู่น้ำพะตาบอด <laughs> ว้าวได้เฮ้ยมายืนว้าวหักตาน่ะบ่เห็นหุ่งเอามายืนว้าวนำน่ะก็ได้ ฮู้พี่น้องเอ้ย ผสมประกอบยังวะ <coughs> อ้าวสู้ได้ผักค้ามาใส่ใส่น่ะ เอาแกงใส่อีกมัดหนึ่งมัดหนึ่งเอาเข้าตู้เย็นไว้ หน่อไม้ยังหน่อไม้ซุปไปหาเองนะ อ่ะฮะมัดแล้วไปเข้าตู้เย็นใหญ่ไว้
ได้ไม่ตัวเดียวนะ
มัดซะก่อนทงนะ
โอ้โหมันบกขาดแล้ว
อ้าว เจ๊ดำผู้เสียนะก็เฮาบ่ได้ไปซ้ำจ้ะ
ขาด
บ่ดำ อื
จ้ะสบายดีพี่น้องจะไปตอนแรง
ม โอ้ พายตามมาม่านี่นะ หาบแต่บักพริกใจ
อย่างนะดึงนะ
โอ้ บ่แรกมึงบ่ตามนี่นะ
เออ
คือบ่กินมันเบิดซะ
มันเผ็ด
อืม
จี๊ดจ๊าดแบบคำเดียว
อ่า คุณน่ะรับกำลังพันตีสองครึ่งน่ะรับสนิทเนาะอีแม่อีแม่ยังต่อเท่าเพราะว่า
กำลังนอนเสร็จมันว่ะ
อืม
อาญานี่พาราลูกก็ขี่ขึ้นพัด
<coughs> ไปใต้ไพ่ร้อยไปใต้ไพ่พอประชองมึงว่าไม่งอดแม่ไข่เฮ้ย อยู่ข้างมึงนอนตอดก้นต้นเธอ
ย่าก็ขี่ขึ้นนี่มันโอ้ยคนกำลังนอนเนี่ยคักอยู่ฮะ
ไม่งอดตอดกระทินพี่น้องมาขึ้นนี่ไม่งอดแม่ไข่ แมงป่อง แมงป่องนะแมงอัน แมงเงาแมงงอดพี่น้องทั้งไทยเอิ้นยังเฮ้ย
ไม่งอดคือกันนั่นแหละ
แม่นบอก
ไม่งอด
แมงป่องกับแมงเงาผู้ลอย
เขาเอิ้นไม่งอดคือกัน
<laughs> ข้าอายุเธอบ่หายเธอกะ นอนกระชิกกระชิกอยู่แล้วบิดบิดบิดหนาวหนาวอยู่ ต่อพอต่อก้นโต้น พ่อก็ลุกมาหายาเขียว แม่ก็ลุกมาหายาอัน อิหยังที่เขาเอาคือบ่ลงมาสู่ อ้ายมึงกับเอื้อนกับป้ากินขนมคง
โอ้ย เดี๋ยวเห็นมันลูก เอา
มาหายาอันอิตาลีงหะเด้เฮ้ย
เห็นนมมาดูครับ
ไปท่าหาย
นมอะไรดินั่งรอเห็นมัน
บ่มันก็มีแต่ยาตะลิง
จังว่ากูเห็นน่ะมันสีขาวหางน้ำคือว่าสีทะเล เอาไปท่าหายสีขาวๆนะเนี่ยคือน้ำผึ้งเลยเฮ้ย
แต่บางหลังก็
บ่ได้แลกแกงหน่อไม้สิตำให้เราเลย
โอ้ น้ำใหม่น้อยเดียวเฮ้ยจะมาเบิ่งแน่นี่ไอ้แงะอยู่
ไม่คำเดียว
มีแต่เห็ดเข็ม
กำหนึ่ง
เราไปข้าวเดียวนะนะ
คือไปหึงแท้
บักอันน่ะห้องในไปกับบักไก่
ได้น้ำไม้ตัวของปะจ้อยตัวเดียวนะ
โอ้ แปลว่ามันมีเนาะใครเนาะ
น้ำไปป้าน่ะบ่เห็น
โอ้ยรวดเร็วทันใจอ้าปตะแสบไปเลยสอ
โอ้โหของไม่ต้มเละเขาเขาเบื่อกันตำเละเลย
เลือกแค่แค่ท่าตะยานาง
เออขาดจะนั่งจะนั่งชื่อ
มามามาเฮ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นแกงหน่อไม้หรอกแกงแกงเห็ดเข็ม
เค็มผักคากันเห็ดเข็ม
เห็ดเข็มบ่
มันเป็นตาแสบอะไรได้สู
มาเลยเฮ้ย ขากล่อง
เป็นตาแสบ
มามาพี่น้องมา
เป็นตาหักกะโด
หน่อไม้ไปหากับไก่น้อยหั่นแหละ
เจ็บเป็นอยู่บ่
ไปหาแต่สองคนนะ
คำแพง
ไปหาสองคนเขาแหละ
ไปสองคนนั่นแหละ
ล่าสุดพี่น้องฮะก็ได้กินแกงหน่อไม้ไก่หน่อยไปหาพี่น้องเอ้ย มันบอกเลขน่ะออกคูโตได้มันหักซับกัน งวดหน้าได้พี่น้องงวดตะกี้นี่เพราะว่ามันค่าเวียกก็เลย บ่ได้ลงไปหามันแต่เช้า
สบายดีไหมน้อง
นั่งดีๆเลยนี่เขาหิวน้ำไปเซเว่นเซเว่น
บ่ได้คาบบ่ได้ลงไปหามันแต่เช้าไก่น้อยก็ได้
เขาเอิ้นว่า แกงหน่อไม้พ้นและ
จะมากินมาแม่
เอาน้ำแข็งใส่เนี่ยเอาน้ำใส่
พวกนี้นะถือหาถือหาพันกี่บ่
ถึงหาพันกับหาบาทบ่
เจ็ด หาว่าเจ็ดพัน
เออถึงเจ็ดพัน
อืม
บ่ถือหาพันนะว่าเจ้า
เอามันมีซองบิน
บินสองบินได้บินหนึ่งอัน สองพันบินหนึ่งหาพัน
ยังมันออกบนออกล่างเอา
กินแกงเห็ดเค็มพี่น้องมาเด้อ
ถือหาพัน มาสรุปอยู่มื้อเช้านี่
จู
สบายดี
จื้อไว้บาดนี้ฮะ
เขาข้างหลังอ่ะ
ไปที่ลอย
พี่มาพี่มา
จื้อไว้คันข่อยพันว่าคือปีนต้นไม้แม่นลิงโลด
จะพันทางบ่ได้
โอ้ยยังว่า
เว้นได้บอกบ่ได้ออกทีมาว่า
เลขลิงใช่บ่อันสาม
อืม
สามสอง
อืม
เอามอนลุกออกเลย
เก้าสามเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สามสอง
มันออกสามสอง
สามสองกับสองสามกับลิงคือเก่าหั่นล่ะ
กับลิงคือเก่ากลับไปกลับมาแต่งูเห่ากับลิง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าชุมโตซื้อกราฟก้อนชุมโตซื้อลิงจ้ะ
อ๋อ
เข้ามาเดียว
เรื่อง
ท
ห่วย
ข้างหลัง
งยางยังไงกระหลัง
เขาเฮา
ข้างหลัง
เฮ้ยหาชุมโต
ขอบริยาเขา
แซ่บบ่กินบ่
บริยากินแล้วขึ้นไปมาขาวแล้วลูกเด้อ
เออมันไปกินก่อน
แต่มาม่า
แวนตำมาม่าของใดนี่
แต่มาม่าว่าซุกพอดีที่ท้องแล้วพอดี
คือบ่เอาสาระเป็ดนั่นในผ้าโตกน้ำบูดบ่
โอ้ย
บูดบ่
มันแสบผูก
มาดำไปให้ยังกัน
อ่ะดำมึงบ่กินบ่ดำ
กิน
ดูดนิ้วอีกก่อน
คือมันอยู่นี่เลยกินแกงหน่อไม้
หน่อไม้ ปีแรก สูตรแรกของปี หน่อไม้ออกจากกอนะ
ลวกปากค่อย
ไม่มีแต่ไม่ออกจากก้อนและแกงแต่ละเถื่อ
หมดแล้วไปหาน่ะ
ลวกปากลวกปาก
ปั่นอื่นพ้นแรกนะ
บัวตั้งเฮามันแรงอะไรคือตั้งเฮาเนาะตั้งเฮามันซุ่ม
ไทยป่าผสมเนาะไทยบ้านเนาะเนาะบ่ได้ซื้อทำไมกินซุ่มไปเนาะเนาะ ไปหาเองอยู่กอว่าซั่น
มีแต่เฮ็ดเค็ม
เขาไอ้หมองก็เจ้าห้าเลยเกิดเกิดกระต่ายมาเกิดป่า
ไปนอนไปใช่ปะ
ตามไปเลยอยู่ครับ ได้บ่ได้เจ้าเรา
ดำดีหูยหูย ตัวหนักก็บ่ได้ตัวนี้ก็บ่ได้ อืม ต่างย่อมต่างย่อมได้
ป้า
ตายก็ซองได้ก็ได้
ต้องแกงเฮ็ดเค็มเลย
ถูกไม่ใช่
มาม่าเอ็นบ่มีเฮ็ดเค็มท้องทงค่ะ
ก็นัวตายว่ามันคือบ่อยากนัววะ
หวาน โอ้ยบ่รู้ว่า
แวมแกงมาใหม่เจ้าบ่แซ่บเด้อนี่แม่ว่า
เซอร์เซอร์เซอร์ เซอร์
อันนี้ก็เส้นได้บ่
ได้
กินไก่ชั่วนี่เป็นอะไรสู
สักอันนึงเห็ดสองตัวช่วงใช้มาหรอกคือมันสร้างวันแรกอื่นอื่นลุ่ม
ได้นะ
อืม ก็ง่ายซ้ำนี่นะ
เดี๋ยวข่อยให้เช็ดช่องแม่นะ
หมาอืม
เนี่ยมันมาตัวใหญ่ๆตัวมันมาเหมือนกันจ้ะ ตัวมันมาเหมือนกัน
เช็ดช่องโตแล้วฮะมาเผาถึง
มึงเบื่อจ้ะ กูจะเมื่อยกู
แต่มันกินเหรอบ่มันเจ็บ
ยัง
อันนี้ก็กินอันนี้ก็กิน
ว่าตัวละกันนอก
หมดมึงกินมาถ่ายคลิป
ดูหน่อกระแมว
เอามาเถอะ
แต่สิกินน้ำหมดแล้ว
อ้าวตัวนี้กะตัวนี้กะแกงหน่อไม้อันกินอยู่ในเฮือนตัวนั้นกะกินอยู่ในเฮือนหมู
ตักมาส้นกันที่
ไม่ให้กินนะค่ะ
เอาบ้างละ
มือจ้า
น้องเพื่อนลูก
มะเขือ
นะสบายดีพี่น้องเอามาจังหน่อยนะ
มันก็ซุกหน้าละอย่างเงี้ย
หามเอ้ยขึ้นมาเข้าให้แม่นะฮะ
ลอยตักมาส้นกันที่แกงใหม่
เอาถ้วย
ไปเอ้ย
เอาถ้วย
ทำแล้วเนี่ย
ส่งเด้อ
มาลูกเสือหมูเสือมาเสือเก็บคนมากกลางค่ำกลางคืน
อ่าไอ้ดำมันนะสู้เห็นว่ากะ
เออกูบ่เห็นวะ
มาเฮากินเอง
เขาสีใส่หม้อเรียบร้อย
ว่าอ่า ใส่เบิดโคตรเบิดเสื้อ
นั่งเข้มแกงใช่ไหมใช่
เค็มมันแพงอะไร
เนาะ
แกงกระดูกหมูไปเถอะ
ช่วงนี้ของมันแพง ประหยัดหน่อย
ทำไมน้อยแกงใส่เค็มละลาย
ชวดชวด
แม่เค็มไม่ได้ให้เค็มปากโชม
อัดมันดีเด้อเด้อยังไก่เจาะ
หน่อไม้หาเองพี่น้องธรรมชาติ
งานเจออน
อ่ะก็เรากินมัน
ตรงนั้นสิบพัน
อืมนั่นมันปลูก มันมีบริปลูก ดูมันได้กิน
มันบ่เห็นออกเลยพอหน่อไม้ตัวจะปลูกอะ
มันมาปลูกมันบ่
อืม ต้องเสือมาสู้ ปืนก็บอกมา ตก เขาไปถูกน้ำมันเดี๋ยวเนื้อลงมาเห็นอย่างมัน
แม่ปลูกมันเฮ้ยไปโลด
ไปบอกข้างใน
ไปจังไดวะ
ก่อนบักใหญ่เอา
รับตื่นไป
ยังได้ต่อยังลอยเดือน
ไปไปบอกทำไม
เฮ็ด
เราต้อง
บอกให้ไป ไม่ไปดอก
มันจะเอาน้องเทียมเราเป็นอันนั้นอยู่ที่นั่นผู้พาไปหาคนคิดหล่อ
บุกล้าขี่มาเด้อกู
ประกาศประกันภัยโชว์เห็นได้มัน
มันมันนอน
ไฟตายอยู่ในวันละบ่
เพื่อนในมียนนะเฮ้ยส่งเงินตะกี้อ่างนะเฮ้ยไปนะบริเห็นภายใดมีสมองอยู่กูกลับมาหัวโต๊ะตันเต้นเต็มอยู่ กินดองบ่
กินดอกบ่จ้า
อืม
คือเพลงเก่าแก่อันนี้ไปค่ะ มึงเอาทั้งไม้บ่
เรื่องนี้ก่อน
จอนเงินจอยเอาปัวไปละ
มันยังก็บักมอนมัน
ล่าสุดอีซีเอาผู้บ่าวมาให้แม่เบิ่งในสวนหมังกระโพด
เอาอีกแล้ว
รอเลยเฮ้ย อืม
หน้าตาคือคือเคยเห็น
กูก็ว่ากูเคยเห็นกูถามพ่อแขกว่าเฮ้ยไพ่อันนี้น่ะพ่อแขกก็ว่ากูว่าคนมานะบอกมันจอง อีซีสิมีงานต่อไปอีกพี่น้อง สิมีงานต่อไป ขนมหอยค่ะ เจ้าก็เอารถได้สิเอ้ยสิลงไห้ลงหน้าเลย
ฟ้าไม้แล้ว
พระซื้อบ่มีเงินเกิดเรา
ไปเละนะ
เฮ้ยมึงก็ไปลงถือไว้ว่าติดเป็นหนีไว้ก่อน อืม
งาน น้อยๆกับหนูนาน
อืม
หน้าใช่
มันน่าจะน่าจะ
น้อยหนาลูกไผ่เจ้าเฮ้ย
น่าลูกไผ่เจ้ามันจะเอาปัวปลาไป
บ้านแล้วกัน
โอ้ยบันโนนน้ำพุกเลย
เอากันลีบ้าน คอยว่าแล้ว
อันอย่าบอกพื้นชาวบ้าน
เดี๋ยวว่าพื้นชาวบ้าน
คอยว่าแล้วบ่
ว่าพื้นเขาสิเอาผัวเอาเมีย
ก็จริงความจริงแล้วน่ะ
เราจะมากกันลี
อืม
แม่นความ
อ๋อจะไปคอให้บักแตก
เอาก็ยังว่าเมื่อวานนี่แม่บ่อยู่ลูกชายหละลูกชายหละแหละมาหาหวานเฮ้ย
กินข้าวกินข้าวนั่นไปเถาอยู่ได้เลยกูบอกอีซีนะ
อืม
เออนั่งกินข้าวในห่มบกนะ อืม กูว่าเออ เขาหมักกันดีตัวเนี่ยวะ ดีใจนะมึงซีเอ้ยเอาซักเป็นผังเป็นผา แย่แปรจังสีบอุก
สามเดือน
คันไปหาแล้วก็เหล่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ได้เหล่าพื้นชาวบ้าน เอาพื้นเอื้อเจะคองเหล่าโซฮาพังแล้วตะคุยตะง่ายเรื่องลูกสาวนะ เมื่อหากันยังไง
ไปใช้มาใช้ค่ะเอ้ยจังนั้นเขาขาตายก็บ่ฮู้ฮอดผู้ขา
อืม
ก็แม่นก็นั่งมาเลย
แม่
คนเกินสีเอาเลย
ของแม่ก็สิชวน
ของกูกระตัดจอของมึงกระตัด
แล้วว่าพื้นชาวบ้านแล้วมันตัดออกเอง
อิ้วตัดออกเองพี่น้องเอ้ยขีบก็ได้นั่นเป็นเอียง ตัดพร้อมกันเลย
นั่นล่ะสู้อย่าว่านะ
ตัดตอนไหน
พอครับพอซี
เออสงสัยพอโพซีหายไปจักไปว่าลูกสาวเราเอาผัวอยู่ดีคลิปก็ตัดไปเองพี่น้อง
หัวตัวตกปากแต่
อ่ะไปต้องปากแตกไม่ว่าเรื่องจริงเนาะ
อันนี้ก็บริเต็ม ความจำก็บริเต็ม
บอกจะขอความยัง
ห่อนกับได้ห่อนบ่
ขอความเขาเลย
ห่อนอยู่โทรศัพท์ มากินอร่อยมันนี่นะ
เป็นดอก
บักด่านะ
ต้องใช้กระเบื้อน้อยดำเลย
ไหวเวทขวะ
แค่ติดความ
จำพ่อนี่นะนี่กระเบื้อบ่มีจำนี่
มาที่มาจากเงิน แม่เป็นแม่ ก็มันติดมันแก่
เหมือนเปล่าอีกว่าเดี๋ยวนี้นะ
เรียนเอามาเปิดอีกทีล่าง
รับอยู่บ่แซ่บแต่นะ
แวะรับแล้วแวะเบิ่งให้แน่แวะ
รับแล้ว
มาเพิ่นสิชินเอาวันผู้บ่าวมาให้แม่เบิ่งผ่านโทรศัพท์ตัดปูดไปพี่น้อง มันเป็นเรื่องจริงวะเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะมันเอาเป็นตัวเป็นตัวไม่กินอะไรร้อย
จนมากินข้าวนำกันเห็นเนาะ
มันเอาจ้ะเป็นตัวเป็นตน
กูเคยเห็นกูคือคือบ่ออกเลยนะเคยเห็นคนนะ มันเคยเอาเมียหลายๆคนนี่เนาะ
อืมสะดุ้ง
อ้ายสดคำนั้นก็ยังห่อนอยู่ ลวกปาก
เขาเบื่อหน่อยอะไรใส่
อืม เอาเบอร์หน่อย
แม่ไม่มีมาว่าเนาะแม่ไม่มีซินอยู่ในครัว บ่อันลาบเป็ดก็คือเข้มบ่
ห่วยกูตื่นน้ำปลาเช้านี่
อืม
ห่วยของแนวอัน อุ่นผัดบ่มีน้ำกูก็เอาน้ำใส่นิดนึงกูก็ใส่น้ำปลา เค็มบ่
ออกไปความ